ในการจัดงานประเพณีถือศีลกินเจจังหวัดกระบี่ ประจำปีพุทธศักราช 2554 รวมพลคนกินเจ นับได้ว่ายิ่งใหญ่อีกครั้ง ดังจะเห็นได้จากคลื่นมหาชนจำนวนมาก แสดงพลังความสามัคคีครั้งสำคัญ ซึ่งได้รับเกียรติจากนายประสิทธิ์โอสถานนท์ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธี โดยมีนายสมศักดิ์กิติธรกุล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงาน โดยในช่วงสายมีพิธีบวงสรวงสักการะ อนุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 ต่อด้วยเวลา 13.30 น.ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ พร้อมด้วยสาธุชนทั่วสารทิศ ร่วมกันถวายพระพร พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ต่อด้วยพิธีสำคัญ การบวงสรวงศาลหลักเมือง จากเทพเจ้าและตัวแทนม้าทรงของแต่ละศาลเจ้าเข้าร่วมพิธี ทั้งนี้ก็เพื่อให้ประชาชนชาวกระบี่มีความร่มเย็นเป็นสุขตลอดไป เสร็จสิ้นพิธีเอาฤกษ์เอาชัย ขบวนม้าทรงแต่ละศาลเจ้า ต่างทยอยออกจากบริเวณหน้าศาลหลักเมือง โปรดสาธุชนผ่านถนนมหาราช และถนนพัฒนา ตลอดเส้นทาง ม้าทรงเทพเจ้าได้แสดงอิทธิฤทธิอภินิหาร และให้พรแก่พี่น้องชาวกระบี่ตลอดสองข้างทาง ทั้งนี้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ได้เตรียมโต๊ะและของใช้ในการบูชา ไว้บริการประชาชนบริเวณหน้าศูนย์การค้าโวก รวมไปถึงร้านค้า และบ้านเรือนบริเวณใกล้เคียง ณ วันนี้ ประเพณีถือศีลกินเจ เป็นอีกหนึ่งประเพณีสำคัญ ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ ให้การสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่น ในด้านศาสนาและประเพณี ทั้งยังส่งเสริมและชักชวนให้ประชาชนชาวกระบี่ เข้าร่วมกิจกรรมด้านศาสนา ประเพณี วัฒนธรรม โดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อที่ในวันหนึ่งข้างหน้า ลูกหลานชาวกระบี่จะได้ไม่หลงลืมรากเหง้าวัฒนธรรมประเพณีของตน สำหรับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่แล้ว ไม่ว่าปีนี้หรือปีไหน การร่วมสืบสานเทศกาลถือศีลกินเจ จะยังคงเกิดขึ้นตลอดไป ยิ่งไปกว่านั้น เทศกาลถือศีลกินเจประจำจังหวัดกระบี่ จะต้องยิ่งใหญ่และทวีคุณค่าขึ้นทุกปี